โรงเรียนบ้านป่าแดงวันรัตตวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาแพร่เขตหนึ่ง เปิดการสอนในระดับชั้นปฐมวัยปีที่สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน สิบ คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด เก้าสิบแปด คน บริหารงานโดย นายกันตพิษ ศรีตนชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าแดงวันรัตตวิทยา ขอนำเสนอผลการดำเนินโครงการส่งเสริมการอ่านตามรอยพระจริยวัตร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ ตามที่กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดให้เป็นทศวรรษแห่งการอ่าน และส่งเสริมการอ่าน เป็นวาระแห่งชาติ โรงเรียนจึงได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ตามรอยพระจริยวัตร เพื่อเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และส่งเสริมให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้จากหนังสือพระราชนิพนธ์ สามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันต่อไป โดยมีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อกระตุ้นและให้นักเรียนสนใจอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ สอง เพื่อส่งเสริมนักเรียนให้มีทักษะการค้นคว้า หาความรู้ด้วยตนเอง รักการเรียนรู้ และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง สาม เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่านอย่างสม่ำเสมอ เป้าหมาย นักเรียนระดับชั้นประถมวัยปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวน เก้าสิบแปด คน โดยโรงเรียนได้มีการดำเนินกิจกรรมต่อไปนี้ กิจกรรมบันทึกรักการอ่าน โดยครูให้นักเรียนเลือกหนังสือที่ตนเองสนใจ และบันทึกลงในสมุดรักการอ่าน ในช่วงกิจกรรมลดเวลาเรียน หรือในช่วงเวลาอื่นๆ ที่นักเรียนเข้าศึกษาในห้องสมุด เกี่ยวกับหนังสือพระราชนิพนธ์ ครูที่ปรึกษาและครูบรรณารักษ์ ร่วมกันจัดกิจกรรมส่งเสริมรักการอ่านควบคู่ไปกับการบันทึกรักการอ่านของโรงเรียน กิจกรรมบิ๊กบุ๊กรักการอ่าน ยุวบรรณารักษ์ช่วยครูนำภาพประกอบในหนังสือพระราชนิพนธ์เล่าเรื่องเมืองฝรั่ง มาสะสมในบิ๊กบุ๊ก แล้วนำมาเล่าให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมฟัง และตั้งคำถามตอนท้ายของหนังสือ ร่วมกับตอบปัญหาชิงรางวัล กิจกรรมตอบปัญหาล่ารางวัล ครูให้นักเรียนแบ่งกลุ่มและตอบคำถาม นำป้ายคำถามมาติดบนกระดาน เขียนคำตอบลงในกระดาษ เฉลยคำตอบพร้อมกัน กลุ่มใดได้คะแนนมากที่สุดเป็นฝ่ายชนะ และมอบของรางวัลให้ผู้ชนะด้วย กิจกรรมล่ารายชื่อหนังสือพระราชนิพนธ์ ครูแนะนำหนังสือพระราชนิพนธ์ในการเสด็จพระราชดำเนินไปในที่ต่างๆ และร่วมกันสนทนาเกี่ยวกับหนังสือพระราชนิพนธ์ที่นักเรียนสำรวจ จากนั้นจึงบันทึกการสำรวจลงในแบบบันทึก กิจกรรมคาฮูตตามรอยเสด็จ ครูออกแบบคำถามจากหนังสือพระราชนิพนธ์ ส่งต่อแชร์กิจกรรมออนไลน์ ผ่านสื่อต่างๆ กิจกรรม Mind Map ผังความคิดพิชิตการอ่าน นักเรียนออกแบบ Mind Map ลงบนกระดาษ เกี่ยวกับหนังสือพระราชนิพนธ์ที่ตนเองสนใจ และนำเสนอผลงาน กิจกรรมเกมบิงโก ประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนรู้ถึงความสำคัญของการจัดกิจกรรม กำหนดวันเวลา รวมถึงอธิบายวิธีการเล่น และมีการมอบของรางวัลแก่ผู้ชนะด้วย กิจกรรมวาดภาพระบายสีตามรอยพระราชนิพนธ์ นักเรียนวาดภาพประกอบหนังสือพระราชนิพนธ์ที่ตนเองสนใจ และมีการประกวดวาดภาพระบายสี เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านร่วมด้วย และกิจกรรมขออ่านเรื่องนี้ให้คนดีฟัง อาสาสมัครนักอ่านรุ่นพี่ จัดกิจกรรมการอ่าน โดยอ่านด้วยเครื่องขยายเสียงตามเวลาของโรงเรียน โดยเกริ่นนำเกี่ยวกับหนังสือพระราชนิพนธ์ และทำกิจกรรมต่อยอดหลังการอ่านให้ฟัง จากการดำเนินโครงการ ส่งผลให้นักเรียนสนใจเข้าร่วมกิจกรรมเกินเป้าหมายที่ตั้งไว้ นักเรียนมีทักษะการค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเอง มีนิสัยรักการอ่านอย่างสม่ำเสมอ สามารถสรุปความคิดจากการอ่าน สร้างผลงานเป็นสมุดบันทึกการอ่าน บันทึกรายชื่อหนังสือพระราชนิพนธ์ได้ เมื่อดำเนินการแล้วพบว่าเป็นไปตามวัตถุประสงค์ ตามเป้าหมายทุกด้าน ทำให้นักเรียนรู้จักและสนใจหนังสือพระราชนิพนธ์เพิ่มมากขึ้น โรงเรียนบ้านป่าแดงวันรัตตวิทยา จะดำเนินกิจกรรมตามรอยพระจริยวัตรสืบต่อไป ขอขอบพระคุณ